สวัสดีค่ะ พบกับครูพลอยในกิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้ครูพลอยจะชวนเด็กๆประดิษฐ์แม่ไก่กุ๊กกุ๊กค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ครูพลอยเตรียมกระดาษสีเหลืองเอาไว้แล้วนะคะ ตัดให้เป็นวงกลมแบบนี้และพับกึ่งกลางค่ะ หลังจากนั้นให้นำกรรไกรตัดลงไป ให้พอดีกึ่งกลางนะคะ ระหว่างใช้กรรไกรเด็กๆต้องระวังนะคะ ครูพลอยตัดกึ่งกลางเสร็จแล้ว ครูพลอยจะวางวงกลมไว้ค่ะ และนำกระดาษสีส้มมาวาดเป็นหงอนไก่ และวาดเป็นปากของไก่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นครูพลอยก็จะตัดค่ะ อย่าลืมนะคะ กรรไกรเป็นของมีคม เด็กๆควรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยระหว่างการตัดนะคะ เด็กๆอาจจะช่วยวาด แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ตัดให้ก็ได้ค่ะ ครูพลอยตัดอย่างตั้งใจ ตัดตามรอยเส้นสีดำที่เราวาดนะคะ และปากกับงอนของไก่ของเราก็จะออกมาสวยงามเลยค่ะ ตัดตัดเลยค่ะ เสร็จแล้ว งอนไก่และปากไก่ของครูพลอย หลังจากนั้นนะคะ ครูพลอยก็จะพับปีกลงมาค่ะ ปีกคือที่เราตัดไว้นะคะ เมื่อพับปีกแล้วให้เราทากาวลงไปที่หงอนเพียงเล็กน้อยค่ะ และติดเข้าไปใต้ตัวของไก่ค่ะ หลังจากนั้นนำปากมาติดตามลงไปเหมือนกันเลยค่ะ ทากาวไม่ต้องเยอะนะคะเด็กๆ นี่เป็นยังไงคะ ไก่ของครูพลอยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ครูพลอยก็จะนำกาวมาทาด้านหลังของตัวไก่ค่ะ ที่เราทากาวด้านหลังของตัวไก่แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะติดตัวไก่ลงบนกระดาษ เอ สี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ นี่ไง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต่อไปแม่ไก่กุ๊กกุ๊กของเราก็ต้องมีไข่ใช่ไหมคะ ครูพลอยจะใช้กระดาษสีครีมมาวาดเป็นไข่ไก่สองฟองเลยค่ะ และก็ตัดเช่นกันค่ะ ค่อยๆตัดนะคะ ตัดตามรอยเส้นสีดำเลยค่ะ ค่อยๆตัดไปเลย ต้องมีสมาธินะคะ ระหว่างการตัด เสร็จแล้วไข่ไก่ของครูพลอยเป็นอย่างไรบ้างคะ ครูพลอยก็จะนำกาวมาติดลงบนไข่ไก่ และติดไปที่กระดาษ เอ สี่ อีกฟองก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่เอ๊ะยังไม่สมบูรณ์เลย ครูพลอยจะใช้ปากกาเมจิ หรือเด็กๆจะใช้เป็นสีเทียนสีดำในการตกแต่งนะคะ โดยเริ่มจากการวาดตา ขา และครูพลอยก็จะแต่งลวดลายของไข่เล็กน้อยค่ะ ขาดปีกใช่ไหม ครูพลอยจะวาดลายปีกให้เขาเล็กน้อย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไก่ของครูพลอยสวยไหม
เสร็จแล้วค่ะ แม่ไก่กุ๊กกุ๊กของครูพลอย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วิธีและขั้นตอนการทำไม่ยากเลย แล้ววัสดุอุปกรณ์เด็กๆก็สามารถหาได้ง่ายๆภายในบ้านนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ ระหว่างที่เด็กๆใช้กรรไกรตัด เด็กๆควรให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะ เพราะว่ากรรไกรแหลมคมและเป็นอันตรายค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ